คนไม่ได้มาเอฟของนะมาดูเด็กจริงๆคน
น้ำส้ม เปิดปิด
อุ้ยน้ำส้มกินไหมกินไหมกินไหมเอาไหมจุ๊บก่อนจุ๊บ
เปิดจิบ
อีตัว
ยังไม่มาอีกเหรอในตัวนะ
ตัวอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ตัว หิวข้าว
หอ
แม่บ้านหิวข้าว
เห็นหน้าตัวแล้วบอกหิวข้าวแปลว่า
โอ้
แปลกๆละ
เอาไหม
แปลกแล้วตัว
ไอตัวทำไมนานขนาด
เอาไหมเอาไหม
พี่สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
นั้นน่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไร
เอาอีกไหม
ค่ะ
มิเชลมันน่ารักน่าชังจังนะ
ไม่ค่ะคือว่าไม่ไหว
หาเก้าอี้ให้น้องนั่งนั่งบนโต๊ะเหรอครับทำไงอ่ะ
ไม่มีค่ะเก้าอี้ก็ต้องมีแบบตัวล็อกเนาะ
เอาอะไร
เก้าอี้ผู้ใหญ่ไม่ได้
ไปขายก็ขายเออมันไม่มีเวลาเยอะมา
ได้
มามี
ทุกคน
จะกินอ่ะจะกินน้ำส้มจะกินน้ำส้ม
มีเธอ
คุณพีทให้มา
เอ้ยจะกินน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
เอามา
เธอดูแก้มดิ
ไม่พี่พีโทรถามป้าหรือยังไม่งั้นหนูจะได้ทำรหัสแทนให้
อ๋อกำลังมา
เพราะมันมีตัวใส่กระโปรงสีขาว
เขาไปเติม ไอ้นี่ที่ ไอ้นี่เฉยๆที่โรงพยาบาล ไปเติมตู้
รถติดดิ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม ฮะ ยายเหรอ
โอเค
นี่ของป้าบุ๋มถ้าไม่ชอบป้าบุ๋ม
จะตำให้เนียนเลย
โยนได้ โยนทิ้งได้ ชอบป้าบุ๋มไหม ถ้าไม่ชอบก็เพ่งทิ้ง หน้าเหมือนมีเธอเหมือนกันนะ เฮ้ยหัวเราะทำไม หัวเราะทำไม ถ้าไม่ชอบป้าบุ๋มเคว้งทิ้งเลย
แฟนหยิบให้
เคว้งทิ้งเลย
เอาไหมหยิบมาให้
เอ้าไม่ชอบป้าบุ๋มเหรอ
พี่บุ๋ม
ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
สรุปพรุ่งนี้มีไลฟ์ป่ะ
มี
สรุป
มีเธอ
เอ๊ะ มีดิเฟิร์มดิ
เปิด
วันที่7มี
น่ารักเนอะ
ตอนเย็น
ตลกอ่ะ
แต่งกี่โมง
ขอแบบมีเธอ4 คนเลยเหรอพี่จุ๋มเลี้ยง4
ถามพี่
คนแล้วกันนะ
เลยถามพี่
4 คนทีเดียวเลยคุณพี่
สี่ ตายคนเดียวยังจะแย่แล้ว
จะได้เหนื่อยทีเดียว
มีเธอ
โตมาพร้อมกันเลยจบไปเลย
ใหญ่อ่ะ มาเรายืนไหมยืน ทุกคนจะได้เห็นตัวชัดๆ อ่ะนี่
ไม่ยอมนอน
อ้าว
พี่จุ๋
ได้อีกแล้ว
เก่งนะ
มติดในนี้ให้หน่อยนะ
หืม ติดรหัสเหรอคะ
ใช่
ติดอะไรคะเดี๋ยวนะขอหาสัญญาณหาเป็ดก่อน เขาอยู่ไหนเอ่ย
อะไรอะมีเธอทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
เนี่ยเลยครับ ได้เลยครับ
เขามองกระจกครับเขามองหน้าตัวเองในจอคอม เอาอะไรอันนี้เหรอนี่เหรออ่ะ
เป็ดอยู่ไหน
นี่
มา
นี่ นี่
เกิน
อุ้ยอุ้ย
เป็ดอยู่ข้างบน
ใช่เหมือนป้าบุ๋มเลยมีเธอยังไม่ถึงขวบเลยครับ9 เดือน เกิดธันวาเนาะธันวาครับจะครบขวบแล้ว
เปิดโฟนหรอ
จุ๋มจ้า
เจ๊ อุ้ย
อร่อยค่ะ
คิตตี้
เสือ
คิตตี้
หา
เมื่อวานเนี่ย
จ้า
ไม่เป็นค่ะเพราะว่าอุ่นแล้ว เอาถ้วย
ทำไมเอาแล้วเปิดโฟนอันนี้มีกี่อันน่ะ สั่งกี่ถ้วย
เราไม่น่าจะได้ขาย
กี่ชิ้นว่าไง
ฮะ
ก็ทำอยู่ไปทำรหัสอยู่
อะไรเหรอ
หกชิ้นพี่บุ๋ม
อะไรนะ อะไรนะ เอาอะไรนะ
หา
ฮะ
ได้ เออ
ซื้อมากับพี่บอล
400
เอาอะไรนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่
ซื้อมากับพี่บอล
เอาของเล่นเหรอ
ได้กี่ตัว
เบี้ยคน
ทุกคน อย่าลืมทักข้อความเพจนะโอเคจะขายแล้วฮะ
หา กี่จุ่มนะ
หกแม่
ชัวร์เหรอ
เนี่ยก็เห็นมีเนี่ยหกดีกว่า
เออไม่ใช่ละ อ๋อหกทำไม
แพงมาก
หกต่ออะไรอ่ะ
ไม่เอาแต่ว่าวันนี้มันอร่อย
นี่เราเคยกิน มีเผ็ดด้วยมีเผ็ดซีเคดด้วย
เหมือนอร่อย
มันคืออะไร
พี่จุ๋มอ่ะ
เค็มเหรอคะฮะ
กินน้ำส้มก่อนกินน้ำส้มก่อนเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะ
เขาไลฟ์
กินน้ำส้มก่อน นี่บิ๊กบอสเลยนะเนี่ย มา โยกขโมยเร็ว
มัน 2 วันแล้วอะแม่
ค่อนเลย
ตาเอ
ไปเดี๋ยวพี่ติดอันนี้ให้คุณบุ๋ม มอง
ตาเอ
ยิ้มให้พี่ตัวหน่อย
ยิ้มหวานหน่อย
เอาตัวถือไว้ให้จิบ
น้องยิ้มหวานหน่อย
ทุกคน
คิดถึงจังเลย
เรามีตัว เดี๋ยวลดให้ลดแรกจากแถม
เติมนะ
เอาไปเลยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อน
ต้องเติมน้ำแม่
อะไรที่เจออยู่บนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวขายให้นะครับ
เติมน้ำอันนี้เปิดน้ำร้อนแล้วก็เติมไอ้น้ำร้อนนะ
มา
ใช่ใช่เติมน้ำธรรมดาก็ได้แล้วตั้งไฟใหม่
เนาะ ไม่เป็นไรคุณหญิงอันเนี้ย
อันนี้เป็น
มัน
กระต่ายของพี่นนท์นะครับในเช้าวันจันทร์ ที่เอามา มีแค่3กล่อง ต้นทุน450เอาไป290มาถึงก็ขาดทุนเลยมา ถูกมากเลยนะ290เอาไปก่อน ใครจะเอาเนาะน้องน่ารักมากมาพร้อม prop นี้ด้วยมีแค่3ตัว C cat 455 C cat 455 290จริงๆพูดจริงๆ290 เอาไปเลย
ไม่เปิด เปิดไหม
ราคาขาดทุนแบบสุดๆไปโกยของมาเร็วปู่
โอ้ยของเหรอ
อันนี้น่ารักมากนะมันเป็นกระต่ายแบบเช้าวันทำงานแล้วตัว secret เป็นคาปิบาร่ามันมีโต๊ะอย่างนี้มาด้วยนะครับ รหัสคือ C455 นะใครจะเอา C455 นะ ทุน450ขาย290เราจะรวยแล้ววันนี้
ใครหมายถึงใคร
ผมเองครับเนี่ย
เห็นตั้งใจแบบยกมาจากรถเลยนะ พี่ขอไปทานข้าวก่อนค่ะพี่หิวข้าวอีกแล้ว
C455 นะเหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นน่ารักนะครับมันมาเป็นอย่างนี้ ไอตัวเนี้ยมันมาจากไต้หวันมั้ง
ใช่
มันเป็นกระต่ายเช้าวันจันทร์ก็คือใครเป็นอารมณ์นี้วันจันทร์ก็เอาไปได้นะน่ารักมาก อ้าวหมดแล้ว
ไม่พี่
หมดแล้วเหรอ เยี่ยมครับมาได้ไหม
อันนี้ 1 1 4 1อัน
ขอบคุณครับ
C455 หมดแล้วค่ะ
นี้ 1 4
ไหนอะไรจะเอาอะไรลดหรือเปล่าถ้าไม่ลดไม่ต้องเอามา
มีไงมีไหม ลดได้ ได้ลดไปเลย
มาไหนนะ
ลดอีกแล้ว
ดูก่อน
มาส่งมา
ตรงนี้เลยมันเป็นตัวใหญ่141 142 143 E
141
ของผม1
141 142 143โอเค
แค่นั้นเองเสร็จละ
ว่า
ขาแป๊บนึงนะแม่
ทุกคน
ติดพินติดพิน โอเค
เราต้องกรีดก่อนว่า
นี่ลดได้ใช่ไหม
นี่
ลดได้
สีขาวตัวใหญ่
เอาเลย
โอ้ยอมให้ลดทุกอย่างมา
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อ
เอาไป
อาสีโมโม่ใหญ่มีใครเอาไหม
มีแค่
ตัว
วันนี้ค่ะไม่กี่กล่อง
ไม่กี่ชิ้นนะเดี๋ยวจะไปตัดสต็อกออก
อันนี้ของส่วนตัวดึงออกป้า
อันไหน
อันเนี้ย
มีของพี่เอา
เป็นพวงคายเบบี้หน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งน่ารักมาก
ใหม่มาก
ใหม่มาก
ของใหม่ของใหม่
กระเป๋าบู
มาน้องเป็นงี้นะคือน้องเป็นพินใช่ไหมครับแล้วมีตุ๊กตาด้านหลังเนี่ย น้องเป็นเข็มกลัดอย่างนี้คือเหมือนแบบเวลาติดแบบเสื้อขาวอ่ะจะให้มันดูเก๋ๆอ่ะก็อย่างเงี้ยครับ ราคา
สวยมากเลยอ่ะพี่โดน
ไหน เฮ้ย
เอาให้
คือตะเล กระเป๋า
ถูกที่สุดเลยนะ
พี่พี พี่พีครับ
มีเธอ
ใส่โอ้
ใครเอามีเธอไหมครับ
ขอ ดูดิ จริงไหมเนี่ย
มีเธอ
จะเอามาส่งบอก
โอ้จะเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะครับ เอาไปแค่
แผ่นดินใหญ่เลย
ช็อปไม่ทุนมัน
299พูดจริง
ออกมาแพง
299น่าจะเป็นราคาป้ายแล้วล่ะแถวๆนั้นเลยหรืออาจจะต่ำกว่าป้ายด้วยซ้ำไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ ต่ำกว่าป้ายแล้วเนี่ย
สีโมโม่สีขาวเราอยู่ไหนพี่จุ๋ม
ใครจะเอานะมีให้ไม่กี่ตัวนะครับงานน่ารักทุกตัวงานเป็นแบบนี้เป็นพินอย่างนี้แค่ราคาก็คุ้มแล้ว C762 นะ C cat 762 นะครับ งานน้องน่ารักจริงๆ
ใช่ไหม เอาไหม
จากเกือบ400นะเหลือ299แล้วแบบงานน่ารักทุกตัว
พี่พีท
ขา
อาจารย์ตูนสวัสดีค่ะ
วันจันทร์ตูนสวัสดีครับ คิดถึงค่ะ
ไม่กล้า
เอาที่ของใคร
พรุ่งนี้หมูกลับมาอีกไม่ไหวแล้วหมูต้องนอนตื่นสายแล้วหมูจะตาย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่ พี่นนท์ขอบคุณ
ฮะ ขอบคุณค่ะ
ไหนขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเก่งนะเนี่ยทำได้หมดเลย
น้องเก่งจังเลย
ทุกคน สนใจแล้ว สนใจแล้ว
แม่มานอนบ้านนี้ตอนไหนอะ
ไหน
อะไร
8
ฟังนะ
9 8 กับ 9 8ไป9ค่ะ
ไม่เอา แกะหมด
C762 นะอ่ะปู่ไป C762 ก่อน299พอไม่ถึง300
C762 นะครับ
ไม่ก่อนหนู
299นะครับผม แวะสวีกันสักครู่นะครับ
ใครจะได้อยู่กับแฟนเหมือนพี่นนท์ล่ะ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเข้าตัวอีกแล้ว
กล้องก็เอียงพี่นนท์น่ะแกล้งเพื่อนทำไม
เอากล้องเอียง กล้องมันเอียงเพื่อนวางกล้องเอียงทำไม
ข้างบนนู่นโต๊ะข้างบนนู่นมันเอียงอ่ะไอตัวโทรศัพท์นู่น
โอเคโอเคโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ อะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ
พี่เมย์เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อันใดกะเมื่อคืนส่งข้อความมาว่าอะไรนะ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย คิดถึงอ่ะ
C762 นะครับ 299นะครับแวะดู
ตอนกี่โมง
ตอนตีสี่บอกว่าคิดถึง
โฆษณากันสักครู่นะครับ
ตอนตี 4ส่งข้อความมาบอกว่าคิดถึง
ตีสี่ ไม่นอน
มีไม่นอน
โอ้
นอนไม่หลับ
เราไม่รับเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะ
ไม่มีพีอยู่
นี่ โอ้ยแป๊บวกแป๊บนึง
ปู่พูดจาแบบนี้ไล่ปู่ออกจากบ้านเลย
อ๋อ
น่ากลัว
ปู่น่ากลัว
โอ้
เฮ้ยตัว
ย อ่ะ
ทุกคน
มาเร็วเดี๋ยวก่อนจะไล่ของเล่นก่อน
ต่อครับ
อันนี้ราคาดีมากนะ
299นะครับผม
299น่าจะแบบราคาป้ายหรือต่ำกว่าป้ายอีกเอาไปเลยใครจะเอา
โอ้ให้เขามาเร็วก่อน
C762 นะเป็นพินมันเอาไว้แต่งตัวเวลาแบบ
มีอยู่
เราใส่เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อขาวอะแล้วไปติดอย่างนี้น่ารักมาก อะไรประมาณนี้ อ่ะไม่เอาไม่เป็นไร
จะมารับ8 โมง
ใส่กระโปรงต่อก็ได้
ไปอย่างอื่นดีกว่าใครจะมารับ8 โมง
น้องไม่นอนเหรอ
หนูจะมาแต่งหน้าพี่บุ๋ม8 โมงพี่บุ๋มจะขายของ
ทำไมเช้าขนาดนั้นนะ
พี่บุ๋มบอกว่าให้มาตี 5:30ค่ะหนูเลยบอกว่าขอเลื่อนไป8
ตี
โมงแล้วกัน
ตี 5:30
พี่บุ๋มฟิตมากอะไรของแม่
จะทำอะไรดี
พี่บุ๋ม
ไม่กดนอนก
ขึ้นอะไร ฮะกดอะไร
ดไม่ใช่ตอนนี้
โอเคโอเค
เขาบอกว่าพี่นนท์ทำงานค่ะ
โอเค
ขออะไรขออะไรจุ๋ม
ทำงาน
ทำงานฮะทำงาน
ขออะไรจุ๋มมา ไม่ให้ ไม่ให้
โอ้ย
ไม่ให้
ปู่ทำงานเร็วขายของ
ทำงานเลยครับขายของครับท่านเอา
ไปหารหัสมาเร็ว
มีฮิโรโนะมี7 ไหม
นี่ก่อนนะ
อะไรนะ
มีฮิโรโนะ
ซอนนี่ครับซอนนี่ติดมือโทรศัพท์ครับ C691 ครับ950ครับ
ใช่ไหม
มีฮิโรโนะเวอร์7 ไหมปู่
C691 นะ นี่น้องเบอร์7ตัวไหนเนาะ
โค้ชบอกว่ามันคือการแสดง
เบอร์ 7ล่าสุด
แล้วเธอได้เหรอจ๊ะ
อ๋อตัวล่าสุดใช่ไหม ไปไหนนะ
ตัวปกขยัน
ไปไหนแล้วนะ
บ้านนี้หลายเหตุการณ์มากในแบบ
โอเค
ในช่วงเวลาเดียวกัน
พี่นนท์กับด้วย
ฝั่งนู้นเขาก็วุ่นวายกับเด็ก อีกคนนึงเขาก็พยายามจะคุยกันส่วนพี่นนท์พยายามจะหาของ
แล้วพี่พีทำอะไรอยู่ขายของแล้วดูทำอะไร
กอดกันหนู กอด